หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้บริกรรมภาวนา ประคองบริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง ตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอยู่นั่นที่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เพลาตา หญิงอยู่ซีกข้างซ้ายชายอยู่ซีกข้างขวากลงหัวตาจมูกตาออกตามช่องลมหายใจก็ออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่เพลาตานะว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัง สัมมาอรหังสามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับเพลาตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังหน้าบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย แล้วหลับตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบนเลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนกระทั่งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วก็ค่อยให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สาม ไปที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักใช้เหลี่ยมให้ล้ำผล